เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมลาวพัฒนาของเฮาผมมาดีมากเลยนะครับเนาะเข้าต่อเนื่องต่อเนื่องมาเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ยก็ได้เฮนะครับเนาะโอ้ยปวดโพ่นะครับเนาะเฮ้ย หักแน่นะครับเนาะนะครับจับคู่เด่นให้เพื่อนไปนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับก็คือตัวนี้ ชุดนี้เลยนะครับเนาะแปดคู่นะครับเข้าไปที่ศูนย์ศูนย์นะครับเนาะศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สองเข้าศูนย์ศูนย์เลยนะครับสามคู่เด่นนะครับวิ่งศูนย์นะครับวิ่งศูนย์มานะครับ วิ่งศูนย์มาเนาะนะครับ เลขออกไปที่แปดหกนะครับศูนย์ศูนย์แปดหกนะครับ นะครับเท่ากับคาดการณ์ว่าเลขศูนย์ตัวนี้จะมาหลักร้อยนะครับก็คือหลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับก็มาศูนย์เลยนะครับนะครับ เอานะครับเนาะนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราสิไปจับตัวเด่นเนาะนะครับจับตัวเด่นนะครับในชุดนี้นะครับเราจับมานี่ทั้งหมดนี่สามสิบเอ็ดคู่สำหรับขาใหญ่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็จัดไปเลยนะครับขาใหญ่เนาะสามสิบเอ็ดคู่บนล่างนะครับ เลยแบบนั้นมาสูงหมดนะครับ เพราะว่าตั้งแต่สามสิบเอ็ดคู่นะครับทั้งหมดเนี่ย <laughs> นี่ครับทั้งหมดนี้เพิ่งก็เอามาแล้วนะครับเอามาแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เอามาแล้วนะครับเนาะเอานะครับผมก็ว่ากันไปสำหรับในวันนี้เนาะ สามสิบเอ็ดคู่นะครับ เราจะมาเบิ่งแต้มร่วมสูตรที่สอง นะครับแต้มรวมสูตรที่สองก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับตัวนี้เนาะแต้มร่วมตัวนี้นะครับแต้มรวมตัวนี้เป็นแต้มรวมสูตรที่สองเลย แต้มรวมตัวนี้เป็นแต้มรวมสูตรที่สอง เดี๋ยวเราจะเบิ่งสูตรที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูแต้มรวมสูตรที่หนึ่ง แต้มรวมสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะมาจับตัวนี้นะครับไปที่แต้มรวมเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับเนาะโอ้เดินยาวเลยนะครับอันนี้เข้าบนล่างบนล่างเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาจับนะครับ เราจะเอาตัวนี้มาจับนะครับแต้มรวมตัวนี้นะครับ เรามาหอดงวดล่าสุดนี้เนาะนะครับ ก็เดินมานะครับ เข้าล่างนะครับแต้มห้าเข้าล่างแต้มแปดเข้าล่างนะครับแต้มหนึ่งแต้มแปดเข้าบนล่างงวดล่าสุดนี่แต้มศูนย์นะครับเข้าล่างนะครับ สำหรับในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวเก่านะครับได้ตัวเก่า นะครับแปดเก้าศูนย์สองสามห้าหกเจ็ด ตัวเก่าเนาะนะครับเดี๋ยวเราสิมาจับเลยนะครับแปดเก้าศูนย์สองสามห้าหกเจ็ดนะครับ แปดเก้าศูนย์สอง เก้า ศูนย์สอง สาม ห้า หก เจ็ด เสียง เป็นเสียงนะเสียงรถนะครับเสียงรถจักรเสียงรถนะครับเป็นถนนเนาะนะครับ นะครับผมเอาได้ตัวนี้ออกมาแต้มนะครับอันนี้สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเขาจำไปแล้วนะนะครับอันนี้สูตรที่หนึ่งเอาตัวได้เขาแต้มแน่นะครับเราจะไปที่ตัวที่เขาแต้มนะครับ แปดห้าสามแต้มมีไหมมีสามแต้มนะครับแปดห้ามีสามแต้มเนาะนะครับมีสามแต้มนะครับ แปดห้ามีสามแต้มนะครับ แปดเจ็ดมีห้าแต้ม แปดเก้าก็มีเจ็ดแต้ม เก้าสี่ก็มีสามแต้ม เก้าห้าก็มีสี่แต้มไม่มี เก้าหกมีห้าแต้ม เก้าเจ็ด มีหกแต้ม เก้าแปดมีเจ็ดแต้ม เก้าเก้าก็มีแปดแต้ม เก้าศูนย์ก็มีเก้าแต้ม เอาบานที่นี่ มีแต้มด้วยเนาะศูนย์สี่ สี่แต้มไม่มีศูนย์ห้ามีห้าแต้ม ศูนย์เจ็ดมีเจ็ดแต้ม ศูนย์เก้ามีเก้าแต้ม หนึ่งสี่มีห้าแต้ม หนึ่งห้ามีหกแต้ม หนึ่งเจ็ดมีแปดแต้ม สองสี่มีหกแต้ม สองห้ามีเจ็ดแต้ม สองเจ็ดมีเก้าแต้ม สองเก้าหนึ่งแต้มไม่มี สามสี่เจ็ดแต้ม สามห้าแปดแต้ม ห้าสี่เก้าแต้ม ห้าหกหนึ่งแต้มไม่มีห้าแปดสามแต้ม ห้าเก้าสี่แต้มไม่มีห้าศูนย์ห้าแต้ม หกห้าหนึ่งแต้มไม่มีหกเจ็ดสามแต้ม หกเก้าห้าแต้ม เอานะครับเนาะในรอบนี้ได้กี่คู่นะครับนับเลยนะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก เอาครับยี่สิบหกคู่เนาะ ตัวนี้ยี่สิบหกคู่ ตัววงสีแดงยี่สิบหกคู่นะครับเนาะ ถ้าได้ยี่สิบหกคู่นะครับอ่ายี่สิบหกงวดที่ผ่านมาได้ยี่สิบสี่ งวดผ่านมาได้ยี่สิบสี่ งวดนี้ได้ยี่สิบหก นะครับเนาะเราจะแยกยี่สิบหกคู่นี้ออกมานะครับ เราจะแยกยี่สิบหกคู่นี้ออกมานะครับ นะครับเนาะเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเนาะนะครับ ยี่สิบหกคู่เนาะยี่สิบหกคู่นะครับวันนี้ นะครับยี่สิบหกคู่นะครับเนาะ สำหรับเลขในชุดนี้นะครับ นะครับ ในยี่สิบหกคู่นะครับแล้ววันที่นี่นะครับเพื่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิ่งตัวเด่นเนาะนะครับในตัวเด่นของเรานะครับ ในงวดนี้นะครับจะออกมาเป็นตัวแบบไหนนะครับก็ยี่สิบหกคู่นี้ก็บนล่างนะครับบทนี้เลย สำหรับในงวดนี้ก็ถึงคิวของเลขดับนะครับถึงคิวของเลขดับ งวดที่ผ่านหน้าบอแมนคิวนะครับถ้าเป็นคิวเราก็จะแต้มสีม่วงทันทีเลยนะครับ ดับตัวไหนนะครับก็จะถูกกากบาทโดยสีม่วงนะครับนะก็คือคู่ดับ นะครับสำหรับในเลขของเรานะครับในงวดนี้เป็นงวดที่ สามนะครับเนาะงวดที่สามงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สองนะครับงวดที่สอง ที่เข้าต่อเนื่องมานะครับเนาะ ก็รวมแล้วสิบเจ็ดงวดสิบแปดงวดเนี่ยสิบแปดงวดนะครับ สิบแปดงวดนะครับ แต่ว่าตัวถ้ามันถ้ามันหลุดหรือมันพักนะครับเราก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับเข้ามาแล้วสองงวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สาม งวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับงวดนี้งวดที่สาม นะครับงวดที่สามเนาะงวดนี้ งวดนี้งวดที่สามนะครับ ครับในวันนี้เนาะ งวดที่สามนะครับชุดเด่นของเรานะครับยี่สิบหกคู่นะครับยี่สิบหกคู่นี้ นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาจับคู่เด่นของเราเนาะนะครับแต่ว่าตัวเด่นตัวนี้นะครับเนาะก็สำคัญในสุดที่หนึ่งกับสองนี่สำคัญ สำคัญมากเลยสุดที่หนึ่งกับสุดที่สอง ตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับจับคู่กันมาในศูนย์ศูนย์นะครับเข้าคาดว่ามันซีเบิลนะครับก็เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับเราก็ฟันศูนย์เก้า ฟันศูนย์ศูนย์นะครับก็คือคู่เบิ้ลนะครับเนาะเข้ากันไว้เนี่ย นะครับสามคู่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับก็มาศูนย์ศูนย์ ครับในชุดนี้สำคัญนะในชุดที่หนึ่งกับสองเนี่ยนะ ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อนะครับแปดเก้าศูนย์ก็มานะครับศูนย์ แล้วก็มาแปด งวดที่ผ่านมาเนี่ยแปดเก้าศูนย์เนี่ยมาสองตัวนะครับ นะครับเลขตัวที่มาทุกงวดก็คือแปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้าศูนย์เลขสามตัวนี่สิมาทุกงวดนะครับแปดเก้าศูนย์ไม่บนก็ล่าง มาทุกงวดนะครับแปดเก้าศูนย์ นะครับแล้วถ้าถ้าเอาไปเทียบนะครับในงวดนี้นะครับชนแปดกับงวดนี้นะครับชนเก้านะครับงวดนี้ นะครับงวดนี้ชนเก้านะครับถ้าเป็นงวดนี้เนาะนะครับงวดนี้ก็คือตัวนี้นี่นะครับเนาะตัวนี้ นะครับสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับตัวนี้เนาะแปดเก้าศูนย์เนี่ยมันมาทุกงวดนะครับแปด เก้า ศูนย์ มันก็จะชนเก้าเนี่ย ชนเก้าตัวนี้ ชนเก้านะครับ วันนี้ แปดเก้าศูนย์ชนเก้านะครับ นะครับเนาะ อ่าตัวไหนที่มีเก้าก็ นะครับตัวไหนที่มีเก้าก็จับเลยประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาว่ากันเนาะ นะครับสำหรับใน ชุดนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อนะครับในงวดต่อไปเนาะครับ ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคือเก่านะครับเนาะเพราะว่าเลขถ้ามัน เริ่มต้นที่สี่เดือนประมาณสองสามงวดเนี่ยก็ประมาณสิบกว่างวดขึ้นไปนะครับสิบงวดขึ้นไปนะครับมันถึงจะรอหลุดนะครับเนาะมันก็จะพักละพักหนึ่งงวดนะครับแล้วก็เดินต่อ นะครับ เดินยาวที่สุดสามสิบสองงวดนะครับ สามสิบสองงวดเดินยาวที่สุดนะครับ แล้วก็พักหนึ่งงวด ที่บ่หลุดที่บ่หลุดซ้ำนะครับจะไม่หลุดถึงสองงวดติดกันนะครับก็จะประมาณหลุดหนึ่งงวดแล้วก็จะเข้าไปอีกประมาณสิบนะครับสิบ สิบห้า ยี่สิบ นะครับสามสิบนะครับ จังค่อย หลุดเทียนหนึ่งหรือพักเทียนหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับในคลิปนี้แอดก็เสียไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาเบิ่งในเลขชุดนี้คู่ไหนจะเด่นนะครับในทั้งหมดนี้ นะครับเอาผู้ใดเพื่อนๆตัวใดไม้ตาไว้ตัวใดเนี่ยนะครับเพื่อนๆชอบตัวไหนในงวดนี้นะครับชอบตัวไหนในงวดนี้ นะครับ อืมชอบตัวไหนในงวดนี้ นะครับ ก็จะมีเก้าเต็มไปหมดเลยนะครับเก้าเพียบเลย นะครับมีเก้าเนาะนะครับสำหรับตัวชนชนนะมันชนเก้านะครับสูตร สูตรอัน เลขเด่นกับมาทุกงวดนะครับชนเก้า นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้อาจจะเป็นเอาไปเป็นสำนีเนาะนะครับนั่นเปิดไปเลยในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นนะครับแล้วก็วิ่งตัวเดียวฟันธงแล้วก็เลขดับด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสำนีนั่นเปิดไปเลยสวัสดีครับ